ครับ ที่ครับมื้อนี้ผัดผักรวมครับ ผักรวมมิตรครับ ใส่หมูหมักครับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นครับรอเบิ่ง แม่ยังกินแม่ตอนเช้า
หมกใส่ปลาค่อ
หมกใส่ปลาคอครับ ใส่ลงผัดผักรวมมิตรครับ หมกใส่ปลาคอ ครับหมูหมักใส่ลงไปครับผม ทอดให้หมูมันสุกก่อนครับ ตอกไข่ลงไปครับ ไข่เป็ด โอ้ไข่เป็ดกับเสียแล้วตัวนี้ มันโดนนะครับไข่ตาบพันธุ์เสีย เป็นสิแม่ ใส่อะไรก็ครับ ปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะไข่ไก่ครับ ไข่มันหวนครับมันต้องโดนนะตาบ่เหม็นครับผม ใส่ได้ก็ ใส่สุกใส่ผักลงไปครับที่ ผักเขามีบรอกโคลี่ ครับ บรอกโคลี่ครับผักกาดดอก ดอกผักกาด นี่คืออย่างครับพริกหยวก ข้าวโพดอ่อนครับ เกลือยาวเขาก็มีครับ แล้วหน่อไม้ฝรั่ง ผักหยังใส่ลงไปเบิด โอ้แบบปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะ คนสักหน่อยครับ ขะหน่อยครับ นี่ครับผัดผักรวมมิตร แต่ว่ามีสีแดงครับตรงนี้แครอทขึ้นมาที่สวย หยอดน้ำลงไปครับ ผักกินง่ายๆจะได้มันหวานครับ แต่ต้องให้มันสุก เป็นอย่างสักหน่อยครับเดี๋ยวมันก็ยุบครับผม เดี๋ยวมันก็ยุบลง นะครับผักกาดดอกบรอกโคลีหวานครับ เกลือยาวของนี้ครับ ส่วนมากเกลือม่วงที่แซ่บกว่าเกลือยาวครับแต่ว่าผัด เรามีเกลือม่วง มีแต่ผักสุกยากครับผม น้ำไปอีกครับ กินกับพริกน้ำปลาครับสุดยอด อุ้ย พริกน้ำปลาเตรียมไว้เรียบร้อย ผักสุกยากลงไปข้างล่างครับ กับกะหล่ำดอกครับ ปิดฝาหม้อแป๊บนึงครับร้อยผักมันสุก ดอกชมครับ ผักมันสุกยากครับก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ จะได้หวานนุ่มครับ ต่อไปก็ใส่วุ้นเส้นลงไปครับ หั่นให้มันกินได้ง่ายๆครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีก เส้นจะได้นุ่มแซ่บครับเมนูนี้ เดี๋ยวไปซดกับพริกน้ำปลาข้าวสวยร้อนๆสุดยอด หมูหมักหมักไว้จัดจานให้แล้วครับรอให้วุ้นเส้นนุ่มๆครับผักเริ่มได้ที่แล้วคนแห้งบ่ได้ครับกระทะหน่อยครับวุ้นเส้นแห้งบ่ได้เลยครับหยอดน้ำอีกจะได้นุ่มๆปรุงรสครับปรุงรสกันเร็วมันหอยลงไปครับใส่ซอสพริกของครับผมซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วดำบ่ใส่ครับมันสิแหล่ซอสฝาเขียวครับใส่โรซ่าอีกหน่อยครับนัวขึ้นน้ำตาลครับผักมันหวานอยู่แล้วครับบ่ต้องเอาหวานหลายใส่รสดีทีนึงครับผมกลมกล่อมโอเคครับผงชูรสบ่ใส่ครับถ้ารสดีก็มีชูรสอยู่แล้ว นี่นะครับ ผัดผัก ใส่หมูหมัก ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นยังบ่แตกจากกันครับ ถ้าสุกแล้ว เบิ่งจากวุ้นเส้นก็รู้ครับ แบบสุดท้ายใส่ต้นหอมลงไปครับผม เรียบร้อย นี่ครับสวยหอมครับทีนี้ ผักรวม ปกติเขาไม่ใส่ซอสพริกครับแต่ผมใส่คือ นี่ครับ เดี๋ยวซิมครับที่นี่ แม่ซิมซิมกันแม่ แซ่บบ่ ผัดผักรวมใส่หมูหมักใส่วุ้นเส้น กับแม่มี่นี่ครับ หมกใส่ปลาคอครับ ก็มะเขือคืนพอ อันนี้ราดหนาได้ว่านครับกำลังกินอยู่แซ่บพอ
จำไม่เป็น
เสร็จมันแสบแม่วานฟาดหนาวันนี่ผม ขออนุญาต กินหมดนี้ครับ พี่พี่พี่ ก็พอดีเลยอยู่
มากินเขา
นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดผัก
หนักมาก
เติมพริกไทยลงไปหอมๆแม่ชิมแล้วแปลว่าแซ่บแม่ว่า
พยายามมันก็
กาดดอกครับ รสจานเลย หมูหมักมันแซ่บไปแล้วครับ
คนเมื่อยหมู่บ้านคนก็บอกกินของบอกงาน เราก็บอกกิน
แบบหมาผม
กิน
ผักหวาน
ลุงลุงเดือนยังกินเลยยำกิน
วุ้นเส้นนุ่ม
อาหารตรงนี้เนาะ น้องบอกว่าโอ้
มันก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ โลก ลด
ตื่นคนกินคนกินอาหารเสริมมันไหม คนก็รอก็รอกินคือก่อนคนที่เล็กน้อย
นั่งกินแบบครับจังถนัดครับจังบ่ได้ถือกล่อง
อืมก็เมื่อยมันบ่อยากอาหารเสริมด้วย
ครับมา
เมื่อยค่ะ
จะมาใส่
ซื้อเป็นช่อง
วันเขาวัน
ครับมาครับผม เป๊ะเลย เอาพริกน้ำปลาไปทั้งแซ่บ
อาหารเสริมน้ำยาก
พริกน้ำปลาหยอดจักหน่อย
มาขาย สำหรับผู้เฒ่า ขาดอาหารใช่ไหม เพิ่นมากินเพิ่นว่าเพิ่นพอดีนำมันนั่น เขามีอาหารเสริมขายแล้ว กินเอาอยู่เนาะเลย
อาหารเสริม ต้องฟังให้
เราออกไปให้ย้ายใบอาทิตย์
อาหารเสริมคือบ่แม่นอาหารหลักคือมันเสริมคือ
อืม
คือฮอร์โมนกับปุ๋ย
นอนบ่ตื่น
ฮอร์โมนก็เป็น
เราเอาอาหารเสริมไปป้อนเตียงกินงงแงงงงแงงว่าได้ลูกขึ้นนั่งเลย ขาดอาหารครับ
อาหารหลักต้องกิน
แซ่บมากครับผม
อาหารเสริมต้องกิน
ใส่พริกน้ำปลาน้ำ เอาพริกน้ำปลาป่ะแม่ก็ดีหรอบ่
บัวพอดีเด้อ
ก็ดีแล้วแม่ว่า แต่ผมมักรสจัดๆเผ็ดๆต้องมีพริกน้ำ ล้นจานครับกินยาก ท่านขับถามหาไอ้เกือไอ้เกือยังแม่ว่าอะไรมาเหรียญน้ำดู
กูจะมา เรื่องว่า
ขายอยากหลานครับแต่แม่คนเสียนะครับ มาอยู่บนโดนใช่ไหม
บ่มีเวลาว่าง
ก็มีเวลาว่าง ต้องทำงานครับ
เราคือครอบครัว ตัวเป็นเกลียว ซักผ้า ล้างซักผ้าน้องซักผ้าพอ
ต้นไม้เป๋เสียด้วยครับเด้อรถทับมัน มักไปนอนอยู่ริมถนนหลาย หมาขาเป๋ครับ ปั่นเลยผมมีหมูแล้วพี่
บ่ทับดอก
ตั้งคุณตายเนาะ
แม่นดอก
ตายดี
อายุมันหลายแล้ว
เอ๊ะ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 
เป็นอายุของมันเองโทรมลงตายเลย
เพราะว่าบ่ได้รถทับครับอายุหลายก็เลยตายครับ
สิบกว่าปีแล้วเฮ้ย
จักปีก็พอ
มันสิบห้าปีแล้ว
สิบห้าปีครับหมาเปะ
ตัวนี้ตัวนี้อายุสิบสองสิบสามปีได้
ใส่พริกมึงจับ
ปีขันปีขันต่ำสิบห้า
เออครับผักบ่อ้วนครับ
ตรงนั้นที่สิบห้า
แซ่บมากครับ
เบิ่งว่า มันยังอยู่
ก็ปั่นลงขามัน
เบิ่งแล้ว
แดดจริง
มันหักคือ
ๆดีเลยนะ
มันแกไป
มันคือ
เรามานอนแย่
มันเป็นห้อง เราอะไร กันนอนเดี๋ยวจะมันน้ำมาเนี่ย ว่าต้องไปแล้ว
แซ่บมากส่วนพริกหยวกทั้งแซ่บครับ ครับ พริกหยวก
โอ้หมดจนเป็น
ตั้งแต่เขาเศร้า
ไปมา
ตอนสี่สี่โมงมั้ง แม่นบ่แม่
สี่โมงเลย
สิบเอ็ดโมงครึ่งหาโมงครึ่งครับ เขาเศร้าเลยครับ แซ่บมาก นี่ผักหยังใส่ไปต้องไปครับ
เห็นแล้ว
เสื้อยาวกว่าแซ่บ
มันรุ่น
อืม
อืม คือมันไป
ผักหลายก็เลยจัดผัดผักเลยครับ แล้วเส้นก็หลายครับแต่มื้ออยากกินข้าวสวย เมนูเส้นหลายใช่ไหมครับ
บ้านเราก็เด่นน้ำแล้วเนาะ ลูกหลานเจ้าเด่นน้ำมาเล่นด้วย พอน้ำนี่ก็เลย
มาทั้งว่าสงกรานต์ครับมา ม่วนกรุ๊บแบบแจกพี่เด้อแห่งมักเล่นน้ำครับ
เด่นน้ำมาเลย
อืม
ผู้ใดกายมาก
นั่งในกะละมังหดอย่างเดียวแล้ว
เบียดใส่เลยเหรอ มีทอ เด่นน้ำไม่น้อย มาเดินมาดู พูด บอกว่ามันถึงน้ำหลัง ถือน้ำใส่เขาเลย สายผ่านมามาดูก็สิ เป็นน้ำได้ไหม
เล่นจนน้ำโอ่งแดงเบิดแล้วครับโอ่งแดงให้ตึงน้ำเบิดเลย
ใส่แนวเดียดใส่เขา ไปผ่านมาเดียดคือ
ก็เสียไข่เป็ดหน่วยนึงมัน มันอยากเสียครับแต่มันไม่กินครับ กินได้แซ่บคือเก่า ใช้ตู้เย็นไว้โดนมันเลยเป็นแบบนั้นครับ ใส่ไข่หลายๆแซ่บ
คุณแล้วไปรอดหอดเราพูด แล้ว หลามแล้ว เอามันถึงกับน้ำของไงเด้อ มันไปหาห้อง ตึกไปว่า
หน่อไม้ฝรั่ง
เกิดว่าบ่มีคนจะคน
ใหญ่ๆนะครับ สุดยอด
ว่าต้องกันมันตัว
เดี๋ยวเขาลงคลิปให้เบิ่งดอก
มือเขาแห่บุญ
เขาไปใส่เดี๋ยวเขาลงคลิปให้เบิ่งดอกแม่
มือเขาแห่บุญ ทั้งของแห่ตัวงงจับเป็น หัวหน้าตำรวจแห่เนาะ หัวหน้างาน เนี่ยเนี่ยว่า บ่เมียหอนแม่เฒ่า อืม
ตัวนี้ตัวตัวตัว เนี่ยนะ เป็นลูกเป็นยันตู้ เป็นยันก้อนเขา เขาจะมองมาตู้ให้ได้มันจะ
อันนี้เงินเดือนยายตึงก็ออกแล้วครับหน่อย เงินเดือนให้ยายตึงแล้ว
ค่าน้ำมีหลายทั้งสองเลย ถูกจ้ะ สองมันหนึ่งอาจจะว่ามันก็จะขายฝา เดี๋ยวบอกพ่อเขา พ่อเลี้ยงเขาบอกก็ได้ ว่าเจะฟ้าของกับพ่อแต่ง เขาแต่งแล้วเขาติดเงี้ยนพอ เดี๋ยวว่าจะเด็กจะเรียกว่าใหม่ ผมว่ารับผิดชอบยังได้รถผมก็ได้ มันว่าไหนมันเคยเกลียดแฟนผัว น้องจะ ต้องไปไหน ผัวเจ้าของกับผู้หญิงแต่งมัน เป็นเรื่องของน้องมัน มันจะ มันจะซ้ำ รับผิดชอบลูกเต้าแล้วก็อบอุ่น เขาก็เหลืออ๋อ
จะมาครับ ก็
กับแล้วก็เป็นแบบฟัง ปีสองปี มันก็มาดึงแขนหนู ป้าป้าป้า ไปเล่น จะมามาเล่นบ่เลยป้าป้าป้า เรียกว่า ได้อยู่ดี แต่ถ้าไปมันก็ไปดึงไม้ดึงก้อนมัน มาเมื่อย มันจะง่ายก็จะง่ายก็ได้ จ้าจ๋ามันมา มันมา ลากมันเอาก่อน จ้าจ๋า ผมว่าไปไป ของจะบอกทุกอย่างนี่เมื่อ เลยต้องมาเนาะเอามาเถินอย่าอุ้มมาหน่อยหน่อยนี่เนี่ยแต่ที่เกิดมัน มันก็ตกแย่ง
ริ้วสิออกเมื่อไรก่อนแม่กำหนดคลอดเมื่อไรก่อน
วันที่วันที่สิบสาม
พี่นางสิคลอดวันที่สิบสามครับผม
วันที่สิบสามเมษายน
สามเมษาก็ติดตั้งชื่อว่าสงกรานต์เขาอยู่เลย
ไม่กินเรา
จำ สามตั้งยังตั้งคน บักเน่าเน่าเน่า บักเน่าอยู่แถวเอียง บนสงกรานต์กันบักเน่า
สมัยก่อนพ่อว่าก็จะเอิ้นเน่าครับสงกรานต์
บอกจัก
แล้วมันตัง
แซ่บมากครับผม
เดี๋ยวกับสงกรานต์มาทำ ทางนี้ก็ตั้งตลอด
น้องตังหัวเขาเอิญน้ำมือ ที่น้องแสบมันเอิญ
พาเอิ้นผมพาเอิ้นแซ่บพาเอิ้นมาเด้อ
แสบน้อย
กล้วยพี่ไทยครับ กล้วยปลูกเองนี่ครับอยู่หลังเราพ่อนี่
โอ้ย
อยู่นะ
อยู่หน้าบ่ ก็หน่วยใหญ่แต่พ่อ
มันดิ่งน้ำ
ดินงามครับเลยหน่วยใหญ่
อยู่บุ่มไทยอยู่สมหัว บุ่มสมหัวตั้ง
ออกละมันใส่ขอให้เราปูนสะสม
นี่ครับ นั่นมันกล้วยหอมบ่พ่อนี่กล้วยธรรมดา
กล้วยจีบกล้วยสมกล้วยจีบสม
งาม
กล้วยสม
สม
เหนือมันเต็มเลย
กินมันเบิด
ทุกกันทุกเสียก็หอมเลย
ที่พูนพันพามมโน กินเขาเพราะเงียวเงียวอยู่
หายกันแล้วครับ
นี่ทดเอา
ไปกินน้ำ
โอ้
มีชนอันนี้
ใส่ถุง
เราน้ำโซ่ก็เสียคนเลย
เฮ้ยลืมเห็นปั้น อืม ปั้นอะกินข้าวกับอะไรเนี่ยเขาปั้นเนี่ยอืม พี่เป๋มันพี่เป๋มันไปแล้วเด้อปั้นมันมีเพื่อนแล้วเด้อ
เดินไปสว่างแล้ว
อืม เป๋มันไปจากปั้นแล้ว
ทรมาน
ไม่เสียมาแล้ว เสียมาแล้ว
โดนกับทรมานเป๊ะเป๊ะ
มันไม่สนใจนะเนี่ยนะไม่สนใจอะไรนะเนี่ยนะ
ทรมาน
ตีดักมันปุ๊บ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 นะเนี่ยนะเห็นไหมคลิปหนาครับผม
เริ่มแกะเริ่มแกะ